ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าคุณไม่อยากจะเจ๊งในหุ้น MORE นะครับวันนี้คุณจะทำยังไงคุณถึงจะได้รู้ว่าเป็นหุ้นที่ไม่น่าลงทุนตั้งแต่เริ่มคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับก่อนหน้านี้ใครต่อใครหลายๆคนคุณอาจจะรู้สึกอย่างชัดเจนนะว่าหุ้น MORE ทำให้ใครต่อใครหลายคนติดฟลอร์กันระนาวเลยเรียกกันได้ว่าติดกัน6ฟลอร์กันเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะทำยังไงเราถึงจะได้รู้ว่าเฮ้ยหุ้นที่เป็นลักษณะแบบหุ้น MORE เนี่ยมันเป็นหุ้นที่ไม่น่ากระโดดเข้าไปลงทุนแล้วถ้าเกิดเราจะไปดูในธุรกิจหรือบริษัทอื่นเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะครับวันนี้ผมเลยตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งนี้แต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมปัจจุบันนี้ครับผมมีทำกลุ่ม Line Open Chat นะครับตามหน้าจอที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นตรงนี้เลยนะครับซึ่งกลุ่มทั้ง3กลุ่มเนี่ยต้องบอกว่าคุณสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีนะครับโดยภาพทางซ้ายสุดนะครับจะเป็นกลุ่มที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะครับถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณเป็น1คนนะครับที่ยังบริหารจัดการเงินได้ไม่ดีอยากจะเอาแนวคิดบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้ในชีวิตของคุณสามารถเข้ามาที่กลุ่มด้านซ้ายนี้กลุ่มตรงกลางที่คุณเห็นนะครับจะเป็นกลุ่มที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของความลับทางการเงินนะครับรวมไปถึงข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกหรือว่ามีผลต่อสินทรัพย์ของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับทองคำหรือว่าอื่นๆและกลุ่มสุดท้ายที่ด้านขวานะครับก็จะพูดถึงหุ้นไทยโดยเฉพาะใครก็ตามที่คุณเป็นมือใหม่หรือว่าคุณอาจจะเป็นมือเก่านะแต่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือถ้าคุณสนใจอยากสแกนทั้ง3กลุ่มได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับกลุ่มตรงนี้เข้ามาได้ฟรีเลยและแน่นอนครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับว่าเดี๋ยวผมกำลังจะทำบางโปรแกรมที่เรียกได้ว่าจะจัดให้เป็นของขวัญสุดพิเศษนะครับต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่คุณคิดว่าคุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับรอฟังในช่องทาง Ball Happiness Investor ตรงนี้กันได้เลยนะครับผมและอย่างที่ได้พูดไปครับวันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันว่าเราจะดูกันยังไงดีเราถึงจะรู้ว่าหุ้นแบบหุ้น MORE เป็นหุ้นที่ไม่น่าลงทุนตั้งแต่เริ่มเราจะได้ไม่ต้องเข้าไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับและถ้าเกิดเราจะดูธุรกิจหรือบริษัทอื่นๆเราจะดูกันยังไงต่อไปเดี๋ยวเราลองไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับและนี่ครับผมเปิดในส่วนของเว็บไซต์ settrade.com นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการมันเรียบง่ายมากๆที่คุณจะสามารถดูได้ว่าหุ้นอย่างหุ้น MORE เนี่ยมันมีจุดไหนที่เรียกได้ว่าพอคุณพิจารณาปุ๊บเนี่ยคุณควรจะต้องลงทุนหรือว่าไม่ควรเข้าไปลงทุนกันดีนะครับซึ่ง ง่ายๆเลยอันดับแรกเนี่ยให้คุณคีย์ตรงนี้นะครับตรง Search เข้าไปนะครับใส่ชื่อหุ้น MORE เข้าไป พอคุณใส่ชื่อหุ้น MORE เข้าไปก็จะเห็นว่ามันโชว์บริษัท More Return เกิดขึ้นเนาะจุดแรกเลยนะครับคุณสามารถเข้ามาที่แท็บของบริษัทกับหลักทรัพย์ได้ มันจะมี detail เว็บไซต์ของบริษัทตรงนี้อยู่นะเพราะหลายต่อหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยบริษัทเนี่ยมันทำอะไร ซึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยวันนี้จำไว้เลยนะครับธุรกิจเนี่ยนอกจากการที่คุณจะดูว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมันมีกำไรจริงหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญคือคุณควรจะต้องเข้าใจด้วยครับว่าจริงๆแล้วตัวธุรกิจเขาทำธุรกิจอะไร ผู้บริหารเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ยังไงนะครับ อันนี้คือจุดที่สำคัญมาก และที่สำคัญคุณควรจะเห็นประวัติความเป็นมาของเขาด้วยนะว่าเฮ้ยเขามายังไงนะครับเติบโตอะไรยังไงทำธุรกิจมานานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งวิธีการง่ายมากผมก็จะคลิกเข้าไปนะครับในส่วนเว็บไซต์ตรงนี้เนาะซึ่งแน่นอนวันนี้นี่ครับมันก็จะโชว์ขึ้นมาหน้าตาของเว็บ More Return ตรงนี้นะเลื่อนลงมามันก็มีรูปในส่วนของผู้บริหารใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าเว็บตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเขาสามารถเอามาตัดแปะตัดแปะกันได้สบายๆเลยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะเห็นว่ารูปภาพที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นรูปที่แบบถ่ายทั่วไปเนาะแต่ความตลกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยว่าอ้าวเว็บมัน global หรือว่าเพราะอะไรผมไม่รู้แต่ทำไมมันไม่เห็นมีปุ่มภาษาไทย เพราะวันนี้คุณอย่าลืมทำธุรกิจในไทยเนี่ยมันก็ควรจะมีเว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยให้กับคนไทยได้ดูด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตรงนี้มันไม่มีเกิดขึ้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้มันก็ดูแปลกๆดีเนาะแม้ใครหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออมันเป็น global มันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีภาษาไทยก็เป็นไปได้ แต่ผมกลับมองคนละส่วนนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าคุณทำธุรกิจในเมืองไทยมันก็ควรนะครับที่จะมีเว็บไซต์ในส่วนของภาษาไทยด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตรงนี้ไม่มีนะครับนั่นคือจุดที่1นะครับที่ผมรู้สึกว่าอันนี้มันดูแบบตลกตลกดีนะครับผมถัดมาเนี่ยผมอยากจะดูนิดนึงครับว่าเออแล้วบริษัทมันทำอะไร ผมคลิกเข้าไปที่หน้า home ก็จะเห็นว่ามันก็จะเด้งมาที่หน้าเดิมเนาะไม่มีอะไรเลย คือผมอยากรู้ว่าวิสัยทัศน์ของบริษัทนี้เจ้าของเขามีวิสัยทัศน์ยังไง ก็ดูแล้วดูเหมือนจะมีแต่เว็บไซต์ภาษาอังกฤษเนาะก็อ่ะ our business เนาะขอลองเข้าไปดูนิดนึงนะก็ดูเหมือนว่ามีแค่รูปแปะเข้ามานะครับไม่ได้มี detail อะไรให้คุณคลิกได้เลยนะเนี่ยมันคลิกไม่ได้นะครับเท่าที่ดูมันคลิกอะไรไม่ได้เลยนะก็ไม่ได้มี detail ในส่วนที่เราอยากจะรับรู้นะครับจากที่เห็นนะอ่ะก็ลองไปหาข้อมูลดูว่ามันมีส่วนอื่นไหม shareholder structure ผมก็คลิกเข้ามาดูอีกนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นแบบหน้าเหมือนเว็บไซต์ในตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยนะเออคือเว็บไซต์มันไม่ได้บอก detail เลยว่าตกลงแล้วธุรกิจทำอะไรนะครับเนี่ยผมก็มานั่งไล่คลิก organization chart อ๋อคือผังวงจรที่เป็นส่วนของ organize บริษัทของเขาว่ามันบริหารโดยใครอะไรยังไง มันก็ไม่ได้บอกอะไรยังไงอย่างชัดเจนนะก็เลยงงมากครับว่าตกลงบริษัททำอะไรกันแน่ Board of Director ผมก็ไม่ได้อยากรู้นะครับแต่ผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วบริษัทหรือธุรกิจทำอะไร รูปตรงนี้มันก็คลิกเข้าไปก็ไม่มีอะไรเลยครับไม่เห็นอะไรเลยนะครับก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าตกลงบริษัททำอะไรกันแน่ แล้ว vision คืออะไร management team เนี่ยมันก็เนี่ยคลิกเข้ามามันก็ไม่มีอะไรครับ คลิกไม่ได้ครับทุกคนดูดิ แสดงว่าเว็บไซต์นี้มันดูเหมือนว่าเป็นเว็บไซต์ทางการที่ไม่สามารถค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวของธุรกิจเบื้องต้นได้ว่าจริงๆแล้วตัวธุรกิจทำอะไร ผู้บริหารเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์แบบไหน แล้วก็ดูเหมือนจากหน้าตาเว็บไซต์เนี่ยผมบอกเลยเนี่ยมันคลิกบางปุ่มไม่ได้ด้วยซ้ำอ้าวแล้วอย่างนี้คุณทำขึ้นมาคืออะไรเนี่ยเพื่อแค่ให้มีเว็บไซต์เท่านั้นหรอ ซึ่งผมบอกเลยนะครับ อันนี้คือในมุมมองส่วนตัวของผมนะ พอผมเจอเว็บไซต์แบบนี้ปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าผมก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าเชื่อถือแล้ว เพราะคุณอย่าลืมครับ ถ้าเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าบ้าน หน้าบ้านเนี่ยตรงนี้คนสามารถ search เข้ามาดูกันได้เต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดหน้าบ้านยังไม่ดีแล้วหลังบ้านจะดีได้อย่างไรนะครับ เพราะคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการทำธุรกิจเนี่ยหลังบ้านมันเป็น detail ที่มีรายละเอียดหยุมหยิมเยอะไปหมดเลย แต่ตรงนี้เนี่ยแค่หน้าบ้านยังไม่สามารถทำให้ดีได้ แล้วหลังบ้านมันจะดีได้อย่างไร ตรงนี้คือจุดพิจารณาอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่สำหรับตัว More Return ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูตัวอย่างของบริษัทอื่นกันบ้างดีกว่านะครับผมอย่างคราวนี้ผมลองคีย์บริษัท KCE นะครับ บางคนอาจจะรู้จักเนาะ มันจะเขียนว่าบริษัท KCE Electronic หลายคนก็อาจจะพอเดาได้ว่า อ๋อ เขาน่าจะทำเกี่ยวกับตัวอิเล็กทรอนิกส์เนาะ สมมุติผมไม่รู้นะว่าผลิตภัณฑ์มันคืออะไรนะครับ คุณก็คลิกเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของเขาเลยนะครับพอผมคลิกเข้ามาที่เว็บไซต์นะปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้น นี่เขาก็โหลดขึ้นมาโอ้รวดเร็วด้วย เห็นไหมครับนี่มันมีส่วนของภาษาอังกฤษกับภาษาไทย เห็นไหม อย่างที่ผมบอกครับ เขาลงทุนนะครับ เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของไทย คุณควรจะมีเว็บไซต์ที่ให้คนไทยได้อ่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยพอผมเลื่อนตัวเว็บไซต์ลงมาเนี่ยเขาก็จะดูเหมือนว่าจะมีเป็นภาษาอังกฤษเนาะให้คุณได้อ่านเนาะสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนต่างชาติ แล้วก็ตรงนี้เป็น detail ที่เป็นภาษาไทยด้วยเช่นเดียวกันเนี่ย เว็บไซต์มันก็ดูแบบดูมีอะไรมากขึ้นเนาะสมมุตินะผมคลิกเป็นภาษาไทยเข้าไปแล้วกันเนาะถ้าใครที่ไม่สะดวกเห็นไหมหน้าเว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนทันทีนะหลังจากนั้นเนี่ยคุณค่อยเลื่อนลงมาโอ้เขามีรางวัลนู่นนี่นั่นอะไรงี้ด้วยเนาะซึ่งเราก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างชัดเจนมีสำนักงานต่างประเทศให้คุณได้เห็นด้วยดูเหมือนเนี่ยเว็บไซต์มันคลิกได้คุณเห็นปะมันไม่ใช่แบบแค่เอารูปมาแปะๆนะครับเนี่ยพวกเนี้ยมันคลิกได้คุณเห็นไหมตัวเมาส์เนี่ยมันสามารถคลิกตำแหน่งพวกนี้ได้นี่ครับ2007 2008เนี่ยมันก็จะบอกด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไงเนาะ progress communication ที่เกิดขึ้นการสื่อสารที่เกิดขึ้นกับโลกข้างนอกเนี่ยมันเป็นยังไงก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เห็นปะคือเว็บไซต์อย่างเงี้ย มันบ่งบอกถึงความโปร่งใสให้กับคนที่อยากจะศึกษาเกี่ยวกับตัวธุรกิจเข้ามาได้ดูสมมุติผมเข้าไปดูเกี่ยวกับ KCE นี่ครับเห็นปะมันต้องมีวิสัยทัศน์สักนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเห็นไหมมีประวัติบริษัทด้วยสมมุติผมเข้าไปดูวิสัยทัศน์หน่อยซึ่งมันไม่ได้อะไรเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ย เขาก็กำหนดชัดเจนครับว่าบริษัท KCE เนี่ยบริษัทเป็นผู้นำในการผลิตจำหน่ายและส่งออกแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์นี่ครับแสดงว่านี่คือส่วนของผลิตภัณฑ์ของเขาที่เขาเน้นเลยนะครับโดยยึดถือนโยบายคุณภาพของบริษัทเป็นหลักผลิตและบริการลูกค้าให้ได้ตามที่ตกลงหรือดีกว่าโดยปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่องคุณเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเขาก็แชร์ข้อมูลให้แบบชัดเจนเลยนะโอ้มีประวัติบริษัทตรงนี้ด้วยซึ่งดูเหมือนว่าเขาเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยถ้าเราดูนะครับประวัติตรงนี้ตั้งแต่ปี 1983 เห็นไหมเขาก็บอกว่าก่อตั้งขึ้นนะครับปี 1983 แล้วก็ค่อยๆ เข้าไปในตลาดเซ็ตนะครับปี 1988 เห็นไหมเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็มานั่งไล่ดูอ่านข้อมูลดูก็ได้นะว่าจริงๆแล้วตัวบริษัทมันเป็นอะไรยังไง บางคนอาจจะอยากเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม คุณก็คลิกเลื่อนเข้าไปดูไปทีละส่วนเนี่ยเห็นปะเว็บไซต์เขาก็จะเลื่อนข้อมูลให้คุณได้ดูเนาะมันก็ดูเหมือนมันเปิดเผยอะ่ะคือมันไม่ได้ปิดบังอะไรเป็นพิเศษอะนะรายละเอียดเพิ่มเติมของเขาเป็นยังไง คุณก็คลิกเข้าไปดูนี่เขาก็จะบอกว่ามีสำนักงานต่างประเทศเกิดขึ้นด้วยนะครับที่ไหนบ้างนี่บอกหมดเลยนะครับเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีที่บางปูเนาะมีที่ฉลองกรุงนะโอเคแล้วก็มีที่นิคมไฮเทคใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของแคลิฟอร์เนียบริษัทเนี่ยเขามีหลากหลายสาขาเนาะมีที่ไต้หวันด้วยมีที่เม็กซิโกเกาหลีด้วยเช่นเดียวกัน เนี่ยคือมันเปิดเผยอย่างชัดเจนไงมันไม่มีอะไรต้องซ่อนหรือปิดบัง จะเห็นว่ามันก็ดูมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งเนาะคราวนี้ผมให้คุณดูอีกสักบริษัทหนึ่งแล้วกันนะครับอย่างอันนี้ละลินนะครับละลิน property นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์แต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาขายอะไรเนาะคุณก็คลิกเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขานิดนึงเนาะตัวขึ้นมานี่ครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นโฆษณานะครับนี่เป็นรูปบ้านเนาะพูดง่ายคือเขาขายอสังหาริมทรัพย์นั่นแหละแต่ว่าหน้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเป็นแบบเว็บไซต์ในเชิงการขายไปด้วยเลยนะครับซึ่งแน่นอนสิ่งที่ผมอยากรู้คือโอเคผมรู้ product เขาและผลิตภัณฑ์ของเขาคืออะไรเนี่ยคุณก็ดูตัวโครงการของเขาเนาะซึ่งเขาโชว์ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับในแบบที่แบบเขาใช้ในการโปรโมทเนาะแต่แน่นอนครับผมอยากเห็นวิสัยทัศน์ดูดิว่าเฮ้ยมันมีวิสัยทัศน์ป่าวะเขาระบุเลยนะครับว่าเขามี product บ้านประเภทไหนบ้างทาวน์โฮมประเภทไหนบ้างคอนโดประเภทไหนบ้างทำเลของเขาคุณสามารถค้นหาก็ได้นะครับความสำเร็จเกี่ยวกับละลินนี่ครับเห็นไหมมีประวัติความเป็นมามีคณะกรรมการนะครับเมื่อกี้มอรีเทิร์นมีแต่คณะกรรมการซึ่งเราก็ไม่ได้อยากรู้อะไรชัดเจนมีวิสัยทัศน์ด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยมันคือโปร่งใสพอผมก็เข้าไปดูครับไปอ่านนิดนึงประวัติความเป็นมาเป็นยังไงนะครับเว็บไซต์เนี่ยมันลื่นไหลดีไหมอะไรเงี้ยเว้นแต่ว่าอินเทอร์เน็ตของคุณมันช้ามากก็อีกเรื่องนึงเนาะแต่ประวัติของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาก็เปิดมาอย่างชัดเจนแล้วก่อตั้งบริษัทตั้งแต่ปี 2531 ใช่ไหมเนี่ยด้วยทุนจดทะเบียนเท่าไหร่เนี่ยก็บอกอย่างชัดเจนไม่มีจุดที่จะต้องปิดบังเนาะขอไปดูวิสัยทัศน์กันสักนิดนึงนะครับปุ๊บพอผมคลิกวิสัยทัศน์เนี่ยก็เรียบง่ายไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับมุ่งมั่นสู่การเป็นองค์กรชั้นนำในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้านที่อยู่อาศัยพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นครับว่าบริษัทที่มันแบบดูน่าเชื่อถือนิดนึงเนี่ยมันเห็นได้ตั้งแต่เว็บไซต์แล้วผมไม่ได้บอกว่าการที่คุณดูเว็บไซต์มันน่าเชื่อถือทุกบริษัทแต่อย่างน้อยที่สุดการที่คุณได้เห็นเว็บไซต์ซึ่งมันเป็นตัวโชว์หน้าบ้านมันก็เป็นการบ่งบอกระดับหนึ่งแล้วครับว่าบริษัทแบบนั้นเนี่ยมันดูโอเคหรือเปล่าเขาบริหารจัดการภายในภายนอกได้ดีมากน้อยแค่ไหนระดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้ไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับผม
มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่ในมุมมองส่วนตัวของผม ผมได้แชร์กระบวนการที่เรียบง่ายมากๆเรียกได้ว่าเด็กประถมก็สามารถทำได้นะแค่คุณทำตาม
กระบวนการที่ผมได้พูดไว้ แต่ต้องขอเน้นย้ำก่อนว่ามันไม่มีกระบวนการไหนที่จะช่วย make sure ให้กับคุณแบบ 100%แต่อย่างน้อยการที่คุณเนี่ยได้ทำตามกระบวนการที่ผมได้แชร์และแบ่งปันมันดีกว่าการที่คุณไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดครับมันช่วยครับให้คุณครับสามารถปลอดภัยในระยะยาวเกิดขึ้นได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับก็ลองเอาแนวทางในสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้เอาไปปรับใช้กันดูกันละกันนะครับผมสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Ball Happiness Investor ผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะฝากกดแชร์คลิปคลิปนี้แบบรัวๆกันเลยนะเพื่อทำให้ช่อง Ball Happiness Investor มีผู้ติดตาม 10,000 Subscribe โดยเร็ววันนี้นะครับจะขอบคุณล่วงหน้าเลย ก็หวังว่าคลิปคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและสำหรับใครถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นที่เรียกได้ว่าเริ่มจากศูนย์เลยจนไประดับที่ Advanced ในสไตล์แบบที่ผมลงทุนอยู่นะครับคุณสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง Line แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า FFI นะครับผมก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบและมีโอกาสไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม